วิเคราะห์เจาะลึกทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปคัดเน้นๆโดยเซียนบอมบอลเต็งรับทัศนะและร่วมกิจกรรมฟรีได้ที่ Line ID @bomb88 หรือสแกน QR Code ได้ที่นี่เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เซียนบอมบอลเต็งจะพาทุกท่านมาพรีวิวฟุตบอลยุโรปนะประจำวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์กันนะครับ โดยวันนี้กลับมาวาไรตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 3 คู่จาก 3 ลีกยุโรปนะครับ คู่แรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับลีดส์ยูไนเต็ดเปิดแอร์แลนด์โรดรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวลา 3 ทุ่มตรง คู่ที่ 2 บุนเดสลีกาเยอรมันบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างกรอยเทอร์เฟิร์สเวลา 3 ทุ่มครึ่ง และคู่สุดท้ายครับลาลิกาลีกสเปนเที่ยงคืนครึ่งเรอัลเบติสเปิดบ้านเจอกับมายอร์กาและก่อนจะไปรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันครับ อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนบอมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ เจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดครับแข่งไปแล้ว 23 นัด ชนะ 5 เสมอ 8 แพ้ 10 ยิงได้ 27 เสีย 46 ลูก ประตูได้เสียเนี่ยติดลบอยู่ 19 มี 23 คะแนน รั้งอยู่อันดับ 15 ของตาราง ส่วนฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 25 นัด ชนะ 12 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิงได้ 40 เสีย 32 ประตูได้เสียบวกอยู่ 8 มีอยู่ 43 คะแนนครับ อยู่อันดับ 4 ของตารางฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเวสต์แฮมจี้ติดแค่แต้มเดียวเท่านั้นเอง โดยวันนี้พวกเขายังคงไม่สามารถใช้งานกองหน้าชาวอุรุกวัยอย่างเอดิสันคาวานี่ได้นะครับ เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บ นั่นรวมไปถึงทอมฮีตันผู้รักษาประตูมือ 3 อีก 1 คนด้วย ส่วนในรายของเมสันกรีนวูดดูแล้วเนี่ยน่าจะต้องไปเคลียร์คดีกันยาวๆนะครับ ในขณะที่ทางเนมันยามาติชครับอยู่ในช่วงที่กำลังเรียกความฟิตครับต้องรอลุ้นว่าจะพร้อมลงเป็นตัวเลือกให้กับราฟรังนิชได้หรือไม่ แต่ทางฝั่งเจ้าบ้านลีดส์ยูไนเต็ดครับบอกเลยว่าตัวเจ็บเยอะจริงๆครับไล่เรียงมาตั้งแต่แพทริกแบมฟอร์ดเลียมคูเปอร์แซมกรีนวูดคาวินฟิลิปนะครับผมพวกนี้เจ็บทั้งหมด ส่วนในรายของสจวตดัลลัสครับตอนนี้มีรายงานข่าวล่าสุดฮะว่าทางมาเซโลเบียซาให้สัมภาษณ์ว่านักเตะรายนี้พร้อมที่จะลงสนามช่วยทีมได้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในรายของจูเนียร์ฟิโป้ก็ยังต้องรอเช็คอีกครั้งว่าจะพร้อมลงสนามหรือไม่ โดย11ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทางลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเบียลซ่าจะมาในระบบเดิม 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูจะเป็นเอเมซีเย่เซนฮาฟคู่จะเป็นปาสกาลสไตรกจับคู่กับเดียโกยอเรนเต้แบ็กซ้ายครับจูเนียร์ฟิโป้แบ็กขวาจะเป็นลุคไอลิงกองกลางตัวรับจะเป็นโรบินโกชนะฮะกลับมาลงเล่นให้กับลีดส์ได้อีกครั้งหนึ่งแผงกองกลาง4ตัวครับวันนี้แจ็คแฮร์ริสันอดัมฟอร์ชอโรดิโกและราฟินยาส่วนหน้าเป้าครับจะเป็นแดเนียลเจมส์อดีตเด็กเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะที่แมนยูของราฟรังนิชจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นดาวิดเดเคอาร์เซนฮาฟ2ตัวครับจะได้ราฟาเอลวารานกลับมาประจำการอีกครั้งเล่นร่วมกับแฮร์รี่แม็กควายแบ็คขวาจะเป็นเดียโก้ดาโลแบ็คซ้ายเป็นลุคชอ กองกลาง 3 ตัวครับพอลป็อกบาสกอตแม็กโทมิเน่และบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับวันนี้เฟร็ดจะพักเป็นตัวสำรอง ส่วน 3 ประสานแน่ๆครับจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดคริสเตียโนโรนัลโดและจอร์ดันซันโชก่อนจะไปวิเคราะห์เกมกันเนี่ยเซนบอมมีอะไรจะบอกครับว่านัดนี้ครับเป็นนัดที่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเปิดบ้านเจอกับแมนยูที่ไอร์แลนด์โรดนะฮะในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นครั้งแรกในรอบ 18 ปีกับอีก 125 วันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห ผ่านมานานแล้วนะฮะ หลายๆ คนคงจำกันได้นะครับ ในช่วงที่ลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังรุ่งโรจน์นะฮะอลันสมิธ ไมเคิลบริดเจต มาร์ควิดูก้า แฮร์รี่ คีเวล โอลิเวียดากู อะไรพวกนี้นะฮะ โอ้โห ช่วงนั้นนี่เขาเรียกว่าล่าแชมป์กับแมนยูเลยนะครับผมไม่น่าเชื่อฮะผ่านมานี่ 18 ปีกว่าๆแล้ว ซึ่งบางคนอาจจะไม่รู้จักรายชื่อนักเตะที่เซียนบอมพูดมาเมื่อสักครู่แม้แต่คนเดียวด้วยซ้ำไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เรามาอยู่กันกับปัจจุบันดีกว่าลีดส์มีผลงานที่ไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่นะครับ ช่วงหลังฮะโดย 3 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาแพ้ไป 2 และเสมอไป 1 ไม่ชนะใครเลย ซึ่งจุดอ่อนของพวกเขาครับไม่ใช่เกมรุกนะฮะเกมรุกเขายังถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าเกมรับของพวกเขาค่อนข้างย่ำแย่ครับ 10 นัดหลังสุดของทุกรายการครับไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลยแม้แต่นัดเดียว ในขณะที่ทางฝั่งแมนยูครับหลายๆ คนมองว่าพวกเขาช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดี แต่จะบอกว่าพรีเมียร์ลีก 6 นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับแถม 7 นัดเกมเยือนในทุกรายการครับพวกเขาก็ไม่แพ้ใครเช่นกัน โดยสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดและเสมอไป 4 ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครมาได้ 3 นัดติดต่อกันครับจนกระทั่งนัดล่าสุดเนี่ยแมนยูฟอร์มฟื้นครับเล่นในบ้านสามารถเอาชนะไบรตันไปได้ 2-0 และที่เหนือกว่านั้นคือคริสเตียโนโรนัลโดครับยังสามารถทำประตูแรกของเจ้าตัวได้ในปี 2022 อีกด้วย ซึ่งหลังจากจบเกมนี้นะฮะผมช่วงกลางสัปดาห์พวกเขาจะต้องไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอกับตรามีแอตเลติโกมาดริดนะครับก็น่าสนใจว่านัดนี้เนี่ยทางราล์ฟ รังนิกจะมีการปรับทัพพักตัวผู้เล่นหรือไม่ และพามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนะครับ 16 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับแมนยูเอาชนะไปได้ 10 ครั้งเสมอไป 5 และลีดเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น แต่ต้องเข้าใจนะครับว่าที่สถิติแมนยูเหนือกว่ามากขนาดนี้นะครับมันเกิดขึ้นในช่วงของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันซึ่งเป็นช่วงที่แมนยูเนี่ยรุ่งโรจน์อย่างมาก และนัดล่าสุดที่พวกเขาเจอกันครับเมื่อต้นฤดูกาลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นทางฝั่งผีแดงครับสามารถเอาชนะไปได้แบบถล่มทลาย 5-1 ซึ่งถ้าวิเคราะห์ดูแล้วนะครับจากสไตล์การเล่นของลีดส์ที่เกมรับค่อนข้างจะหลวมนะฮะการที่ต้องมาเจอกับแมนยูเนี่ยดูแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูเนี่ยกองหน้าของพวกเขาเนี่ยอย่างพวกโรนัลโดอย่างพวกจอร์แดนซันโชนะฮะอย่างแรชฟอร์ดเนี่ยดูแล้วเริ่มที่จะเข้าขากันมากขึ้นเรื่อยๆ ช่วงที่ผ่านมาที่แมนยูเนี่ยไม่ชนะใครมา 3-4 นัดเนี่ยไม่ใช่ว่าเกมรุกไม่ดีนะฮะคือครองเกมได้ดีเกมรุกน่ากลัว เพียงแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถจบสกอร์ได้เท่านั้นเองนะครับ ประกอบกับลีดส์ครับเป็นทีมที่มีสถิติการเล่นในบ้านค่อนข้างย่ำแย่นะฮะถ้านับแค่เฉพาะเกมเยือนเนี่ยลีดส์เนี่ยอยู่อันดับที่ 17 ของลีกเลยทีเดียวนะครับในขณะที่แมนยูเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมนอกบ้านได้ถือว่าโอเคฮะถือว่าใช้ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนัดนี้ครับมองว่าแมนยูครับฟอร์มน่าจะกลับมาแล้วนะน่าจะฟื้น และเชื่อว่าโมเมนตัมจากนัดก่อนน่าจะเหวี่ยงมาถึงนัดนี้ได้นะครับมองว่าแมนยูน่าจะมีดีพอที่จะมาเฉือนเอาชนะลีดส์ไปได้ฮะด้วยสกอร์แบบฉิวเฉียดครับ 1-0 2-1 ประมาณนี้นะครับ นัดนี้เชียร์ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คู่ที่ 2 เราข้ามฟากกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับผมเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับจะเปิดรังเหย้ารับการมาเยือนของทีมบ๊วยอย่างกรอยเทอร์เฟิร์สนะครับผมโดยฝั่งเจ้าบ้านครับแข่งไป 22 นัด ชนะ 17 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 70 เสีย 25 ลูกครับ ประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ 45 ลูก มี 52 คะแนน รั้งอยู่อันดับ 1 นะฮะ เป็นจ่าฝูงของตาราง ขณะที่ทางฝั่งกรอยเทอร์เฟิร์สครับ 22 นัด ชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 15 ยิงได้ 20 เสีย 57 ประตูได้เสียติดลบถึง 37 ลูกครับ มีแค่ 13 คะแนนครับ อยู่บ๊วยของตารางอันดับที่ 18 เลย โดยนัดนี้ทางฝั่งกรอยเทอร์เฟิร์สครับ ผู้เล่นบาดเจ็บยังคงเป็น 3 ผู้เล่นเดิมครับ นั่นคือมาริอุสฟัง โรบินเคิร์และเยสซิกส์งามคาม ซึ่งถือเป็นข่าวดีครับที่ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติม ในขณะที่ทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกครับแน่นอนครับมานูเอล นอยเออร์ผู้รักษาประตูตัวหลักของพวกเขายังคงไม่สามารถลงสนามได้นะฮะนั่นรวมไปถึงลีออนกอเรสกาด้วยนะครับผมที่มีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่า ส่วนในรายของจามามูเซล่าที่ติดโควิด -19 นะครับผมและกักตัวตอนนี้สิ้นสุดการกักตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะฟิตทันลงสนามให้กับทีมได้หรือไม่ นอกจากนี้แล้วครับคิงส์ลีย์โคมันแซคชนาบรีและอัลฟองโซเดวิสนะฮะ3ตัวนี้ยังต้องรอดูอีกครั้งนะครับว่าทีมแพทย์เนี่ยจะอนุญาตให้ลงสนามช่วยทีมได้หรือไม่อีกเช่นกัน โดย11ผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทางเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับจูเลียนนาเกมันจะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นสเวนอูริชเซนเตอร์ฮาล์ฟ2ตัวเป็นนิคลาสชูเล่จับคู่กับดาโยอุปาเมกาโนแบ็กซ้ายจะเป็นลูคัสเฮอร์นันเดสแบ็กขวาเป็นเบนจามินปาวากองกลางตัวรับ 2 ตัวครับยังคงเป็นคอนสแตนตินโทลิโซเล่นร่วมกับโจชัวคิมิช3กองกลางตัวรุกเลอรอยซาเน่โทมัสมูลเลอร์และเช็คจานาบรีนะครับหน้าเป้าแน่นอนครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ขณะที่กรอยเทอร์เฟิร์สครับจะมาในระบบ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นอันเดรสลินเดเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่จะเป็นเซบาสเตียนกริสเบกจับคู่กับนิกเวียกิเวอร์แบ็คขวาจะเป็นมาโก้เมเยโฮเฟอร์และแบ็คซ้ายเป็นเกียร์ลูก้าอิเทอร์กลาง 3 ตัวครับจะเป็นพอลเซกูอินแม็กซ์คริสเตนเซนและทิโมธีทิลมันกองกลางตัวรุกยังคงเป็นเจเรมี่ดูเซียกหน้าคู่ยังคงเป็นบราดิเมียร์ฮาโกต้าเล่นร่วมกับเจมี่เลเวลลิงถือเป็นสัปดาห์นรกของบาเยิร์นมิวนิกจริงๆนะครับใน week นี้ฮะเพราะว่าพวกเขายังควานหาชัยชนะไม่เจอเลยนะครับผม2นัดหลังสุดของพวกเขาในสัปดาห์นี้นะฮะพวกเขาแพ้ต่อโบคุมไป2-4ในฟุตบอลลีกและในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับเรดบูลซาลซ์บวก1-1เท่านั้นซึ่งท่านัดนี้ครับพวกเขาไม่สามารถเอาชนะกรอยเทอร์เฟิร์สได้จะกลายเป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปีครับนับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2018 ที่พวกเขาไม่ชนะใครติดต่อกัน 3 นัด ซึ่งแฟนบอลส่วนใหญ่ครับอาจจะมองว่าเสือใต้เนี่ยฟอร์มตกฟอร์มแย่นะฮะแต่ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยบุนเดสลีกา7 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะได้ถึง 6 แพ้เป็นแค่นัดเดียวเท่านั้นเองแต่ด้วยความที่ว่าหลายๆคนครับติดภาพว่าบาเยิร์นเล่นกับใครเนี่ยต้องยิงเละต้องชนะตลอดนะครับพอสะดุดนิดสะดุดหน่อยนะฮะกลายเป็นมองว่าฟอร์มตกไปซะอย่างนั้นขณะที่ทีมเยือนกรอยเทอร์เฟิร์สเนี่ยฟอร์มถือว่าฟื้นขึ้นเยอะมากๆนะครับผม6นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยเสมอไป3ชนะ2และแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะฮะเป็นการบุกไปแพ้ต่อวอฟบวก1-4ซึ่งถ้าให้เทียบกับฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยต้องบอกว่าดีขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะมากแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับจุดอ่อนของพวกเขายังคงเป็นเกมเยือนเช่นเดิมครับฤดูกาลนี้ในลีกนะฮะ11นัดเกมเยือน พวกเขาสามารถเก็บแต้มได้เป็นแค่ 1 คะแนนเท่านั้นฮะ นั่นคือการเสมอ 1 และแพ้ 10 และนอกจากนี้แล้วค่าเฉลี่ยการเสียประตูในเกมเยือนเนี่ยอยู่ที่นัดละประมาณเกือบๆ4ลูกอีกด้วย โดยถึงแม้ว่ากรอยเทอร์เฟิร์สเนี่ยฟอร์มช่วงหลังจะดีขึ้นก็จริงนะครับ ยิ่งนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าประทับใจมากๆ เล่นในบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปได้2-1 แต่ว่านัดนั้นครับเป็นการเล่นในบ้านของพวกเขา และการเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกต้องบอกเลยว่ามันแตกต่างจากทุกทีมในลีกเยอรมันอย่างสิ้นเชิง และรับรองได้เลยว่าวันนี้กรอยเทอร์เฟิร์สจะเจอกับพายุเกมบุกจากฝั่งเจ้าบ้านตลอด 90 นาทีเต็มอย่างแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าจะยันอยู่ได้นานแค่ไหน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยประสิทธิภาพบาเยิร์นมิวนิกครับสามารถยิงกรอยเทอร์เฟิร์สแบบทะลุกระจุยกระจายได้อย่างแน่นอนนะครับผมเพียงแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาอาจจะมีสะดุดไปบ้างอะไรไปบ้างนะผมช่วง 2-3 นัดที่ผ่านมา ซึ่งตรงนี้แหละครับผมมองว่าทีมระดับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยไม่น่าจะสะดุดติดต่อกันนานขนาดนั้นนะครับเพราะว่าพวกเขาเป็นทีมที่ใหญ่ แล้วก็กุนซือก็เก่งด้วยนะครับเชื่อว่าจะสามารถดึงสปิริตของทีมกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะนัดนี้เนี่ยดูแลบาเยิร์นต้องชนะไอชนะเนี่ยมันชนะแน่ๆรู้ๆกันอยู่นะครับผมแต่ว่าจะชนะถึง 3 ลูกหรือเปล่าอันนี้คือประเด็น ซึ่งถ้าถามเซียนบอมบอกตรงๆนะครับคู่นี้วิจารณ์ยากจริงๆนะฮะแต่ยังไงซะก็มั่นใจนะครับว่าเสือใต้น่าจะดึงโมเมนตัมของทีมกลับมาได้นะครับและนัดนี้เนี่ยน่าจะยิงแบบระเบิดพลุแตกไปเลยนะครับเพื่อปลดล็อกสภาพของทีมที่ฟอร์มไม่ดีในช่วง 2-3 นัดหลังที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่านัดนี้ครับโทมัสมูลเลอร์โรเบิร์ตเลวนดอฟสกี้จะระเบิดฟอร์มแกร่งในนัดนี้และสามารถถล่มเอาชนะกรอยเทอร์เฟิร์สไปได้แบบขาดลอยเกิน 3 ลูกนะครับนัดนี้เชียร์เสือใต้ครับและคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้ครับข้ามกันไปที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนเจ้าบ้านเรอัลเบติสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมายอร์กานะฮะฝั่งเจ้าบ้านครับ 24 นัดชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 7 ยิงได้ 45 เสีย 29 ลูกครับประตูได้เสียบวกอยู่ 16 มี 43 คะแนนรั้งอยู่อันดับ 3 ของตารางเลยนะฮะโอ้โหฤดูกาลนี้นี่ทีมเขียวขาวฟอร์มดีจริงๆขณะที่ทางฝั่งทีมเยือนเรอัลมายอร์กาครับช่วงหลังฟอร์มกระเตื้องถีบตัวเองขึ้นมาจากโซนตกชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ 23 นัดชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 9 ยิงได้ 22 เสีย 36 ประตูได้เสียติดลบ 14 ครับมี 26 คะแนนรั้งอยู่อันดับ 16 ของตารางครับและแข่งน้อยกว่าหลายๆทีมอีกด้วยแต่ว่านั้นนี้พวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของโดมินิกกริฟนะครับผมที่ติดโควิด -19 และต้องไปกักตัวนะครับในขณะที่ทางฝั่งไบรอันโอลิเวนเนี่ยก็ติดโทษแบนด้วยนะครับผมไม่สามารถลงสนามได้ในวันนี้ส่วนรายของอิดิซูบาบ้าเนี่ยยังต้องรอเช็คฟิตอีกครั้งนะฮะว่าจะพร้อมลงสนามให้กับทีมได้หรือไม่ขณะที่ฝั่งเบติสเจ้าบ้านครับยังคงไม่สามารถใช้งานมาตินมอนโตย่าได้นะครับผมรวมไปถึงวิกเตอร์คามาราซาและฮวนมิรันดานะครับรวมไปถึงผู้รักษาประตูจอมเก๋าอย่างคาริโอบาโวอีกด้วยนะฮะส่วนรายของเซอร์คิโอคานาเรสเดี๋ยวยังต้องรอเช็คอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าจะหายเจ็บกลับมาลงสนามทันในวันนี้ได้หรือไม่โดย11ผู้เล่นตัวจริงของเรอัลเบติสนะครับผมภายใต้การคุมทีมของบรมกุนซืออย่างมานูเอลเปเยกินีวันนี้จะมาในระบบ 4-3-3 เช่นเดิมฮะผู้รักษาประตูครับยังคงเป็นรุยซิลวาเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นเอ็ดการ์กอนซาเลสจับคู่กับเจอร์มันเปสเซล่าแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซ์โมเรโนและแบ็กขวาเป็นยูซุฟซาบาลีกองกลาง3ตัวครับเป็นกิวโดโรดิเกสนาบิลเฟเกียและวิลเลียมคาวาโย 3 ประสานตัวรุกจะเป็นควนมี่ บอคาอิเกลเซียส และเซอร์กิโอ คานาเลส ส่วนฝั่งเรอัลมายอร์กาของลุยส์กาเซียครับจะมาในระบบ 4-3-3 เช่นกัน ผู้รักษาประตูจะเป็นเซอร์คิโอ ริโกเซนเตอร์ฮาฟ2ตัวจะเป็นมาติน วาเยนจับคู่กับอันโตนิโอ ไรโล แบ็คขวาจะเป็นพาโบ มาฟิโอ แบ็คซ้ายจะเป็นโจเมคอสตาสามกองกลางครับยังคงเป็นอันโตนิโอ ซานเชส ทาเคฟุสะ กูโบ และอินิโก รุยส กาลาเรตาส่วน 3 ประสานด้านหน้าครับจะเป็นเวอร์ดัตมูริกีเล่นร่วมกับทางด้านของอังเคลโรดิเกสและดานิเอลโรดิเกสเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมมากๆนะฮะของทางฝั่งเบติสนะครับผมพวกเขาเนี่ยไม่จบในอันดับ top 3 มายาวนานหลายปีมากๆนะครับโดยครั้งหลังสุดที่พวกเขาสามารถจบ 3 นัดแรกได้เนี่ยนั่นคือปีฤดูกาล 1994 ถึง 1995 นะฮะโอ้ผ่านมาเกือบ 30 ปีแล้ว แถมฟอร์มของพวกเขาเนี่ยช่วงหลังๆดีมากๆนะครับผม 3 นัดล่าสุดพวกเขาชนะรวดเลยนะฮะบุกไปชนะราโยบาเยคาโน่ 2-1 นะครับผมบุกไปชนะเลมันเต้ 4-2 และนัดล่าสุดในยูโรปาลีกเนี่ยขนาดใช้ตัวสำรองลงครึ่งทีมยังสามารถบุกไปชนะเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กได้ 3-2 อีกด้วย ซึ่งผลงาน 10 นัดล่าสุดของพวกเขาในทุกรายการนะฮะถือว่าสุดๆจริงๆครับชนะ 8 เสมอ 1 และแพ้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นฮะนั่นคือเล่นในบ้านแพ้ต่อบียาร์เรอัลไป0-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองขณะที่ทางฝั่งเรอัลมายอร์กานะครับผมช่วงหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยจมอยู่ในโซนตกชั้นนะฮะตอนนี้พวกเขาเนี่ยหลุดจากโซนตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าฟอร์มเนี่ยเริ่มกระเตื้องขึ้นมามากแต่ว่าฟอร์มที่เขาดีเนี่ยมันคือฟอร์มการเล่นในบ้านนะฮะอย่าง 2 นัดล่าสุดของพวกเขาเนี่ยนั่นคือการเอาชนะบิลเบา 3-2 และชนะกาดิส 2-1 เนี่ยเป็นการเล่นในบ้านทั้งหมดนะครับแต่ถ้าย้อนกลับไปอีก 2 นัดครับผมแพ้ต่อราโยบายคาโน่ 0-1 และแพ้บียาร์เรอัล 0-3 เนี่ยเป็นเกมเยือนนะฮะหรือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือว่ามายอร์กาครับเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ไม่ดีเอาซะเลยนะฮะโดย 3 นัดหลังสุดที่พวกเขาออกไปเยือนนอกบ้านนะครับแพ้รวดทุกนัดฮะแถมไม่สามารถยิงประตูได้เลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับแพ้บายากาโน่ 0-1 แพ้บียาร์เรอัล 0-3 แพ้เลบันเต้ 0-2 ฮะขนาดเลบันเต้นี่ทีมบวยนะฮะยังแพ้เลย แล้วพอมาดู head to head การเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะครับการเจอกันในบ้านของเบติสครับ 11 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะฮะเป็นเรอัลเบติสที่ทำได้ดีกว่าครับสามารถชนะไปได้ 6 ครั้งเสมอ 1 ครั้ง และมายอร์กาเนี่ยเอาชนะไปได้ 4 ครั้ง แต่ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วนะฮะในฤดูกาลนี้เนี่ยบอกตรงๆเบติสดีกว่าเยอะ ถึงแม้ว่าเบติสเนี่ยจะเป็นทีมที่เก่งในการเล่นเกมเยือนนะฮะเกมในบ้านอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากเท่าไหร่นะครับผมไม่ขี้เหร่นะฮะแต่เกมนอกบ้านของมายอร์กาเนี่ยมันขี้เหร่เกินไปเยอะเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าจุดเด่นของมายอร์กานี่คือเกมในบ้านนะครับก็ดูแล้วเนี่ยกองหลังของมายอร์กาไม่น่าจะหยุดความร้อนแรงของนาบิลเฟเกียแล้วก็วิลเลียมคาวาโยรวมถึงควรมี่ได้นะฮะน่าจะดูแล้วเนี่ยน่าจะโดนนะครับนัดนี้ต่อให้เบติสไม่เก่งในบ้านก็ตามแต่เชื่อว่าเบติสมีดีพอที่จะสามารถเอาชนะมายอร์กาไปได้อย่างน้อย1ลูกน่าจะยิงได้นะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้ครับเชียร์เจ้าบ้านเรอัลเบติสดีกว่าครับสรุปทัศนะทั้ง3คู่ของเซบอมในค่ำคืนนี้นะครับคู่ที่1ครับมั่นใจว่าผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะมีดีพอนะครับผมที่จะบุกไปเอาชนะลีดส์ได้นะครับเฉือนๆนะฮะโมเมนตัมน่าจะมาแล้ว คู่ที่ 2 ครับบาเยิร์นมิวนิกถึงแม้ว่าแฮนดิแคปจะแพงซะเหลือเกินนะฮะแต่มองว่าทีมของจูเลียน นาเกมันครับน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างครับโดยเฉพาะการเจอกอยเทอร์เฟิร์สไม่น่าจะพลาดแล้วนะฮะนัดนี้น่าจะถล่มเอาชนะไปได้แบบสบายๆและคู่สุดท้ายครับเรอัลเบติสถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านไม่ดีแต่ว่ามาโยกาเล่นนอกบ้านแย่กว่านะครับดูแล้วเนี่ยเจ้าบ้านน่าจะสามารถเอาชนะไปได้ในที่สุดครับวันนี้บอลเยอะมากๆนะครับผมชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเลือกชมเลือกเชียร์กันได้ตามสบายเลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในค่ำคืนวันอาทิตย์ครับผม